สวัสดีครับสถานการณ์ในพม่านะครับก็ต้องจับตาท่าทีของกะเหรี่ยงหลังจากที่มีการหารือกันนะครับระหว่างกลุ่มต่างๆและก็รอการแถลงอย่างเป็นทางการจากสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงนะครับทางด้าน เค ไอ เอ กองทัพเอกราชกะชินก็เดินหน้าสู้กับพม่าต่อไปสถานการณ์ของกะชินกับกะเหรี่ยงนี่ต่างกันนะครับแต่ก็มีอยู่รัฐหนึ่งที่น่าสนใจก็คือรัฐฉานเหตุการณ์ในรัฐฉานนี่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือพม่าเดินเกมในรัฐฉานนี่อย่างไรในความเป็นจริงในรัฐฉานก็ไม่ได้มีการต่อต้านพม่ามากนักแม้ว่า RCSS หรือว่าสภากอบกู้รัฐฉานจะประกาศปกป้องประชาชนนะครับแต่ก็ไม่ได้มีแนวคิดใช้กำลังกับพม่า RCSS ยึดมั่นแนวทางเจรจาจนขัดใจคนส่วนหนึ่งนี้ไม่น้อยนะครับส่วนพม่าก็รักษาพื้นที่สำคัญท่าขี้เหล็กเชียงตุงตองจีกองกำลังใหญ่ๆอย่างสรัฐว้าเมืองลาแล้วก็รัฐฉานเหนือก็ไม่ได้มีท่าทีต่อต้านพม่านะครับการรบในรัฐฉานเนี่ยเป็นการปะทะกันระหว่างรัฐฉานใต้หรือว่า RCSS กับรัฐฉานเหนือแล้วก็กองทัพตะอางหรือว่า TNLA นะครับเหตุผลก็คือรัฐฉานเหนือกับตะอางเนี่ยต้องการผลักดันรัฐฉานใต้ออกจากพื้นที่ อาจจะมีบางคนสงสัยว่าตะอางหรือว่า TNLA เนี่ยเอาอย่างไรกันแน่ละครับบางครั้งนี่ก็รบกับพม่าบางครั้งก็รบกับไทยใหญ่หรือว่ารัฐฉานใต้ TNLA นี้ต้องการพื้นที่มากขึ้นจากเดิมนะครับโดย TNLA ได้รับการสนับสนุนจาก เค ไอ เอ ของกะชินพื้นที่ของตะอางนี่เป็นรอยต่อนะครับระหว่างรัฐฉานกับรัฐกะชินแถวนั้นก็จะมีตำรวจพม่ากับอาสาสมัครทหารของพม่านี่บ้างเล็กน้อยแล้วครับ TNLA ก็ต้องการผลักดันพม่าออกมาเหมือนกันซึ่งมันก็แปลกพม่าก็ไม่ได้ส่งกำลังเข้าไปนะครับปล่อยแล้วนะครับอาจจะด้วยพื้นที่ห่างไกลไม่สำคัญสำหรับพม่ามากอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันจึงเป็นการคุยกันนะครับระหว่าง TNLA หรือว่าตาอางกับรัฐฉานเหนือหลังจากนั้น TNLA ประกาศเขตคุ้มครองเพิ่มซึ่งก็รวมเมืองของไทยใหญ่ไปด้วยเจ็ดเมืองนะครับคนในเมืองนั้นก็ไม่พอใจอยู่ดีๆเนี่ยตาอางจะมาดูแลมันไม่มาดูแลเฉยๆนะสิครับอาจจะเข้ามามีอิทธิพลแล้วก็เก็บรายได้ด้วยเกิดการต่อต้านกันขึ้นนะครับอธิบายเพิ่มเติมนะครับตาอางหรือว่าพม่าจะเรียกว่าปะหล่องอันนี้เป็นชาติพันธุ์หนึ่งหรือว่าเผ่าหนึ่งนะครับที่ในอดีตเนี่ยถูกไทยใหญ่เข้าไปปกครองแต่ว่าพอเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงสิ้นเจ้าฟ้าไทยใหญ่ไปนะครับตาอางหรือว่าปะหลองเนี่ยก็รวมตัวกันเติบโตมีพื้นที่ของตัวเองตั้งเป็นกองกำลังขึ้นมานะครับโดยได้รับความช่วยเหลือจากกองทัพเอกราชกชินหรือว่า เค ไอ เอ ถามว่าการที่ตาอางหรือว่า TNLA เอาพื้นที่รัฐฉานเพิ่มแล้วรัฐฉานเหนือยอมเลยครับก็คงมีการคุยกันแล้วนะครับรัฐฉานเหนือมุ่งมาผลักดันรัฐฉานใต้ออกจากพื้นที่มากกว่าแล้วก็พยายามยึดฐานของรัฐฉานใต้โดยมีตาอางหรือว่า TNLA เนี่ยมาช่วยรัฐฉานเหนือด้วยนะครับนั่นก็แสดงว่ารัฐฉานเหนือไม่ได้คัดค้านการเอาพื้นที่เพิ่มของ TNLA แม้ว่าจะเคยเป็นของไทยใหญ่มาก่อนก็ตามนะครับชาวบ้านก็ไม่รู้จะไปเรียกร้องอะไรกับใครแล้วครับเลือกไม่ได้แม้ว่ารัฐฉานเหนือจะปกครองไม่ดีมากนักแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นคนไทยใหญ่ด้วยกันนะครับแต่ถ้าให้ตาอางมาดูแลปกครองรับไม่ได้ในรัฐฉานเรื่องนี้ยังถืออยู่นะครับเพราะว่าตาอางถือว่าเป็นชนชั้นล่างไทยใหญ่ถือว่าสูงกว่าตาอางก็เลยต้องผลักดันตัวเองขึ้นมาแบบนี้แหละครับอันนี้มองจากความเป็นจริงการขึ้นมาของตาอางก็น่าสนใจมากนะครับจากล่างสุดเนี่ยขึ้นมาได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาหลายเผ่าในรัฐฉานจากชนชั้นล่างในอดีตพอไม่มีเจ้าฟ้าแล้วทุกวันนี้ก็ยังอยู่ชั้นเดิมก็มีหลายเผ่านะครับ เราต้องเข้าใจว่าการปกครองในรัฐฉานนะครับแม้ว่าพม่าจะดูแลอยู่เนี่ยแต่ว่าในระดับท้องถิ่นเป็นแบบอำนาจนิยมนะครับแล้วแต่ใครจะมีอำนาจขึ้นมาบางหมู่บ้านนี้ต้องเสียภาษีให้กับหลายกลุ่มเก็บซ้ำซ้อนอยู่เหมือนทาสเลยครับอยากมาเกณฑ์คนก็เกณฑ์ไปชาวบ้านนี่เดือดร้อนชาวบ้านก็เลยต้องการให้รัฐฉานใต้ของเจ้ายอดศึกเนี่ยเข้าไปดูแลอันนี้เป็นเหตุให้ทหารของรัฐฉานใต้เข้าไปในพื้นที่ของรัฐฉานเหนือกับตาอานะครับก็เกิดการปะทะกันขึ้นซึ่งก็เป็นเมืองในเขตรอบนอกส่วนเชียงตุงพม่านี่ดูแลเข้มและพม่าก็เฝ้าดูอยู่ห่างๆนะครับ จากการปะทะกันนะครับระหว่างรัฐฉานใต้กับรัฐฉานเหนือทำให้ทหารรัฐฉานเหนือนี่ไม่พอใจนะครับรบเพื่ออะไรล่ะครับมีการหนีทัพนี่มากมายและถ้าเราดูจากข่าวกองทัพรัฐฉานเหนือเองก็มีว้านะครับเข้าไปมีอิทธิพลไม่น้อยในระดับนโยบายรัฐฉานเหนือจึงต้องการรบกับรัฐฉานใต้ซึ่งว้ามองว่ารัฐฉานใต้นี่เป็นศัตรูอยู่แล้วต้องการจัดการนะครับพม่าก็ใช้ว้าในการรบกับรัฐฉานใต้ว้าก็ไปใช้รัฐฉานเหนือมารบกับรัฐฉานใต้ช่วยนะครับงานหนักมากสำหรับรัฐฉานใต้งานนี้รู้สึกว่าว้าจะกระเฮี้ยนกระหือรือในการรบกับรัฐฉานใต้มากนะครับแรงจูงใจก็คือว้าเนี่ยต้องการตั้งเป็นรัฐในรัฐฉานอยู่แล้วนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าว้าเนี่ยต้องการอาณาเขตถึงไหนแต่ว่าต้องการมีอิทธิพลทั่วรัฐฉานมีอยู่แล้วนะครับถ้าถามว่าว้าทำได้แล้วพม่าจะอย่างไรล่ะครับก็คงมีผลประโยชน์ร่วมกันพม่าไม่เสียหายอะไรมากนักแต่ว่าคนที่เสียหายก็เป็นคนรัฐฉานไทยใหญ่นั่นเองไม่ว่าจะเป็นเหนือหรือใต้นะครับ มีข่าวว่ารัฐฉานใต้หรือว่า RCSS เนี่ยรับสมัครอาสาสมัครช่วยรบนะครับจริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวแอดมินเชื่อว่ามีคนเยอะมากที่อยากช่วยรัฐฉานใต้ทั่วโลกนี่แหละครับทั้งกำลังงบประมาณแล้วก็อาวุธแต่ว่าทุกอย่างมันมีกฎมีเกณฑ์มันไม่ง่ายที่จะเข้าไปได้นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนป่านนี้อาวุธของรัฐฉานใต้นี่เพียบไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้อิทธิพลจีนนี่เยอะเหลือเกินในภูมิภาคแต่ก็ยังคิดว่าถ้าถึงจุดหนึ่งก็ยังมีช่องทางที่จะเข้าไปได้นะครับต่อให้ว้านี่โหมหนักแค่ไหนก็ตามมันก็ไม่ง่ายที่จะปิดเกมรัฐฉานใต้ได้แต่ว่าสำหรับรัฐฉานเหนือแล้วว้าปิดเกมไปแล้วเรียบร้อยนะครับ